ตรงนู้นลมแรง ดู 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 สวัสดีค่ะทุกๆ ท่าน วันนี้ก็อยู่ที่หน้าต่างนะคะ ชมลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่าขาเลาะว่าจะออกไปเดิน แต่คงไม่ได้ไปแล้วค่ะ ดูท้องฟ้านะคะ พี่ฝนจะมาแต่เช้าเลยนะเนี่ย ลมแรงมากค่ะ ลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวมาแล้ว หนาวมากค่ะ ตอนนี้ลมเย็นเย็น อดไปข้างนอกแล้ววันนี้ ขาเลาะไม่มีคลิปแล้ว ต้องถ่ายอยู่บนบ้านเนี่ย หน้าต่างเนี่ย ดูต้นไม้ต้นนี้ไหว ลมแรง แต่ลมเป็นที่นะ ตรงนี้ลมแรงมาก แต่อีกที่หนึ่งไม่ลม ดูต้นไม้นิ่งเลย ตรงนี้นิ่งมาก ตรงนู้นลมแรง ดู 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 ลมแบบนี้เข้าป่าไม่ได้นะคะ ฝนลงมาแล้ว ลมเข้าหน้าบ้าน ต้องปิดหน้าต่าง ดีที่คาเลาะยังไม่ออกบ้านนะเนี่ย กำลังเตรียมตัวจะออกบ้าน เดี๋ยวดูน้ำตกที่บ้านนะคะ ตอนฝนตกเยอะๆ ตรงนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะ นู่นไกลๆ นู่นฝนตกแล้ว ตรงนี้ที่เป็นชั้นๆ นี่เป็นช้อปปิ้งนะคะ อยู่ใกล้ๆ บ้านแต่ขาเลาะไม่ไปนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก อันนี้ก็เป็นสะพานลอยนะคะ ตรงนี้ เป็นสะพานลอย แล้วข้างหลังบ้านเขาก็มาสร้างเนี่ยให้คนเล่นกีฬากันนะคะ ตรงที่เป็นรั้วสีฟ้า ขาเลาะว่าจะออกบ้านไปหาเพื่อนๆ ค่ะ ที่ตามลำคลอง แต่ไม่ได้ไปแล้วค่ะ วันนี้ฝนตก รอดูพรุ่งนี้ก่อน ตึกสูง ตรงนี้ก็จะมีที่ตากผ้าให้ขาเลาะนะ เดี๋ยวนี้ นี่เป็นรูที่สอดเสียบไม้ตากผ้าไปนะคะ ลงไปแล้วก็ยื่นออกไป แต่ตอนนี้ขาเลาะไม่ได้ตากผ้าออกข้างนอกแล้วค่ะ ขาเลาะมีเครื่องอบแห้ง ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง กลางคืนมองไปไกลๆ จะสวยค่ะ กลางวันแบบนี้แหละ นี่เป็นช้อปปิ้ง ทางนี้ที่เห็นเป็นรูๆ นี่ก็เป็นลานจอดรถนะคะ มีห้าหกชั้น ข้างบนสุดก็จอดได้นะคะ แล้วก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์บนตรงนี้เนี่ย แผงโซลาร์เซลล์หมดเลย เวลาไฟดับอะไรมา แสงโซลาร์เซลล์พวกนี้ก็จะเข้าไปช่วยนะคะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม ค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนฝนตกหนักๆนะคะ ข้างหน้าบ้านของขาเลาะจะมีน้ำตกให้ดูค่ะ เราเจอกันนะคะ ฟ้าสว่างแล้วค่ะ เขาไม่ตกเยอะ ตกนิดหน่อยเอง ตรงนั้นเป็นถนน ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนั้นเลย ขาเลาะไปที่ไหนก็สะดวกนะคะ นึกว่าฝนจะตกเยอะเห็นมืดมา หยุดแล้วค่ะ ไม่ตกแล้ว แต่มีก้อนเมฆไกลๆนู่น ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ยังไม่ ขาเลาะจะไม่ไปไหนก่อน เมื่อกี้มาลมแรงๆนะคะ แต่ตอนนี้นิ่งแล้วค่ะ ฝนปรอยๆทำให้พื้นเปียกนิดหน่อย 2-3 วันที่ผ่านมาอากาศร้อนอบอ้าวมากค่ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นสุขนะคะ วันนี้เช้าๆมา นกเขาบินผ่าน ที่นี่จะมีนกเยอะนะคะ ถ้าเนี่ยเขาจะนกขมิ้นชอบมาร้องอยู่แถวๆนี้ แต่วันนี้เงียบฝนตกแต่เช้าไม่รู้แอบอยู่ตรงไหน ค่ะ แล้วชอบดูวิวลงไปข้างล่างค่ะ สวย ทุกครั้งจะมีคนมานั่งออกกำลังกันตรงนี้นะคะ แต่วันนี้ไม่มา ฝนตก ฝนมาแต่เช้าเขาเลยไม่มากัน ที่เห็นหลังคาเนี่ยก็เป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆนะคะ เย็นๆมาเด็กๆจะลงมาเล่น เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านนิดนึงนะคะ กระถางดอกไม้ของขาเลาะค่ะ นี่ต้นใบเตยค่ะ เลาะย้ายมาตรงนี้เกิดลูกใหม่เยอะเลย ต้นนี้ไม่แข็งแรงแล้วค่ะ เราจะเอาออก ต้นนี้แข็งแรง มีฟ้าทะลายโจรด้วยนะ นี่ใบใหญ่มาก ไม่ได้โกหกค่ะ เลาะให้แต่น้ำเท่านั้น ใบใหญ่ใหญ่ เท่า 3 นิ้วของขาเลาะนะเนี่ย นี่ก็ต้นอยู่ตรงนี้ก็มี นี่เป็นดอกมะลิ กล้วยไม้ขาเลาะออกดอก ใบด่างสวยมาก ตรงนี้ก็จะมีต้นโป๊ยเซียน ต้นใบกะเพรา นี่ค่ะ เราปลูกไว้นานแล้วนะคะเนี่ย จะกินก็มาเด็ดเอา แต่ไม่โตแล้วค่ะ มันแก่แล้วนะคะ ดูต้นเขาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นแมงลักค่ะ เราเอามาซื้อมาจากตลาดแล้วเอามาเสียบ แต่มันไม่ได้แดด พลูด่าง นี่ก็เป็นใบเตยที่ขาเลาะปลูกไว้ มีคนมาเอานะคะ ดู ตรงนี้เขาลอกเอาไป แต่ขาเลาะไม่หวง ใครจะเอาก็เอา นี่ก็เป็นโหระพา ต้นนี้ปลูกไว้นานแล้วค่ะ ตอมันอยู่ตรงนี้ แต่ตาย แต่ตุยไปแล้ว เหลือแต่กิ่งนี้กิ่งเดียว ขาเลาะเลยเอามาเอนไว้ตรงนี้นะคะ ให้รากเขาเกิดตรงนี้ใหม่ แล้วขาเลาะจะเอาตรงนี้ออก เอาตรงนี้ออกแล้วปลูกต้นใหม่เข้าไป เฟื่องฟ้าก็มีนะคะ เฟื่องฟ้ามีสองสี โป๊ยเซียนก็ออกดอก แอบดู แอบดูโป๊ยเซียน นี่ นี่ก็เป็นต้นมะกรูดที่ขาเลาะซื้อมาปลูกใหม่นะคะ ต้นที่ขาเลาะปลูกเอง ขาเลาะไปตัดตรงปลายมันแล้วเขาตุยไปค่ะ ขาเลาะเลยหากล้าใหม่มาปลูก นี่ก็แตกยอดใหม่ออกมา ใบโตสวย นี่ก็ชะพลู จะทำแกงอะไรค่ะ เราก็มาเด็ดเอาตรงนี้นะคะ แล้วก็มีต้นมะนาว ขาเลาะเปลี่ยนกระถางมะนาวเป็นกระถางใหญ่ เห็นออกดอกสองครั้งแต่ยังไม่ติดผลนะคะ รออีกรอบหนึ่ง ขาเลาะเห็นเขาออกดอกสองรอบ รอรอบที่สามว่าเขาจะมีดอกไหม ชวนชม ชวนชมไม่มีดอก ข้างหน้านู้นก็เป็นตึกก่อสร้างใหม่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ถนน ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้นะคะ ที่เห็นหลังคา ตรงนั้นก็เป็นป้ายรถเมล์ โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะ เราก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ